ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกท่านด้วยนะผมอยู่ผมนะผม เอ็กซ์ ทู นะผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Slot Jocker เกม Roma นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาหมุน bet สามสิบ บาทงบอยู่ที่ สามร้อย บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาหมุน bet หนักกันนะครับผมโดยใช้สูตร auto นะครับผม จัดไป แต่ว่าตอนนี้ก็เอาเอาเอาน้อยๆไปก่อนสามสิบไปก่อนนะครับผมลองทดสอบดูครับ auto สิบครั้งครับจะเป็นไงก็ไปดูมา โอเคครับได้ใช้การครับผม bet สี่สิบห้าเนี่ยค่อนข้างเสี่ยงนะผมเพราะฉะนั้นเอา bet สามสิบไปคร่าวๆก่อนนะครับ จัดมา โอ้โหวีโลครับผม แจ็คเอก็องุ่นได้ครับตอนนี้มาครับสวยงามองุ่นได้ ตอนนี้ก็ยังเท่าทุนอยู่นะครับ ยังไม่ได้ไม่เสีย การหมุน bet หนักๆเนี่ยจะเป็นต้องมีทุนเยอะนะครับแต่ว่ามีทุนแค่สามร้อยเนี่ยมันก็ ค่อนข้างเสี่ยงอยู่นะครับผมอันนี้แปดสิบบาทมา ถ้ามีทุนไม่เยอะนะมันก็เสี่ยงพอสมควรเลยนะครับอุ้ยขวานได้ครับ สวยงาม ได้อะไรอีกไหม อุ้ยได้โลด้วยแจ๋ว อะไรจะสวยปานนี้ได้ได้อะไรอีกไหมอุ้ยได้องุ่นครับผม โอเคครับได้ free spin ครับผม free spin bet สามสิบ สวยงาม กำไรมาแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้เราก็เล่น bet หนักเลยครับ bet สามสิบตอนแรกก็จะ bet สี่สิบห้าแต่ว่างบเรามีสามร้อยไงก็เอาเป็น ทุนสามร้อยกับ bet กับ bet สามสิบแล้วกัน ทุนสามร้อยกับ bet สามสิบมันก็เข้ากันดีเลยนะ โอเค มา จัดมาหน่อยอุ้ยมงกุฎได้ครับสวย อุ้ย หกร้อยแปดสิบโอ้โห สวยงามโอเคครับกำไรมาแล้ว กำไรเราเห็นแล้วโอ้โหได้ได้กำไรมา เยอะเลยเนี่ยสองเท่าเลยอะ big win เลยครับผม สวยงาม ได้อีกไหมอีกไหม โอเคครับผมสวยงามตามท้องเรื่อง เจ็ดร้อยบาทครับผมเป็นเก้าร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวเรามาหมุนอีกสักหน่อยแล้วกัน โอเคครับได้ขวานครับผมสวย ยี่สิบบาท ได้อะไรอีกไหมโอ้ยได้องุ่นครับผม ได้โลไหม ถ้าโลมาสักสามมันโอ้โหไม่มาแล้ว อันนี้ยังเท่าทุนอยู่เท่าทุนที่หมุนนะครับแต่ก็แต่ก็ได้กำไรมาคุ้มแล้ว ได้กำไรมาเยอะพอสมควรเลยเนี่ยได้มาเก้าร้อยตอนเนี้ย มาขอหน่อยขอหน่อยโอเค สวย โอ้ถ้าเป็นถ้าเป็นมงกุฎน่าจะเป็นอะไรที่แจ่มแมวมาก โอเคครับเริ่มแล้ว ถ้าไม่เลิกมันจะเสียเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เล่นได้แล้วให้เลิกเลยครับผมอย่าเล่นต่อนะครับ โอ้โหได้สิงโตครับผมสวย ได้ไหม ไม่ได้แล้ว โอเคครับ เจอกันได้อยู่ เป็นร้อยยี่นะ กะจะให้ครบพันแล้วไง เอ้า พันแล้ว เอ้า โอ้โห จะเสือกหมุนออโต้อีกเรียบร้อยเลย มาไม่เป็นไรผม วันพระไม่ได้มีคนเดียว สิบบาท โอเค ถ้าขวานลงมารอบนี้นะ ทุกอย่างจบ โอ้ เป็นสี่สิบบาทครับผม เก้าร้อยแปดสิบ โอ้โห ขวาน ขวานหายไปไหน มา มา เหลือเก้าร้อยห้าสิบแล้ว ลองเบสสี่สิบห้าดู โอเคครับ สวยงาม เป็นสิบห้าบาท อุ้ย ได้เจกันครับผม สวย ได้อีกไหม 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 ได้อะไรอีกไหม เบสสามสิบพอ โอเค ผมก็พอแล้วกัน เดี๋ยวจะไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับ